กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบเจอกับผมยุคลวิเศษสังนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ผมมีภารกิจอยู่ข้างนอกนะครับจึงไม่ได้มาพบเจอคุณผู้ชมช่วงเช้ากับช่วงเย็นเหมือนปกตินะครับแต่พอเจียดเวลาได้นะครับก็หลบมุมเข้ามาอยู่ในห้องเพื่อที่จะนำเรียนสถานการณ์ล่าสุดตามที่ผมพาดหัวไปนะครับว่า กระทรวงการคลังเพิ่มสปีดการโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับคุณผู้ชมครับเป็นข่าวที่ออกมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับคุณธนกรวังบุญ คุณลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับบอกว่า ตอนนี้เนี่ยโอนเงินไปแล้วทั้งหมดนะครับแปดล้านหกแสนคน ฟังดีๆนะฮะและภายในวันที่แปดหรือว่าสัปดาห์หน้านี้นะครับจะโอนให้ครบสิบเอ็ดล้านคนนั่นหมายความว่าขาดไปอีกสองล้านสี่แสนคนจากเดิมเราเข้าใจนะครับว่าวันหยุดนั้นกระทรวงการคลังเขาไม่โอนนะครับแต่ล่าสุดกระทรวงการคลังรับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนพยายามปรับระบบเต็มที่นะฮะ พยายามปรับระบบเต็มที่นั่นก็คือวันพรุ่งนี้นะครับจากเดิมที่บอกว่าไม่โอนจะเปลี่ยนมาโอน หนึ่งแสน คนนะครับ จะเปลี่ยนมาโอน หนึ่งแสน คนโดยใช้ระบบของธนาคารกรุงไทย จะเปลี่ยนมาโอน หนึ่งแสน คนเชกเช่นเดียวกับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่หลายคนบอกว่าได้รับเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทวันศุกร์ที่หนึ่งแม้ว่าจะเป็นวันหยุดแท้ที่จริงความลับเปิดเผยแล้วนะครับกระทรวงการคลังใช้อีกระบบหนึ่งก็คือให้ระบบของธนาคารกรุงไทยซึ่งในที่นี้ผมก็อยากจะถามคุณผู้ชมนะครับว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคนที่ได้เงิน หนึ่งหมื่น เนี่ย ท่านเปิดบัญชีของธนาคารกรุงไทยใช่หรือไม่ คนที่มีบัญชีของธนาคารกรุงไทยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเหมือนกับจะได้รับเงินผ่านช่องทางพิเศษที่กระทรวงการคลังเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่มีโอนนะครับแต่วันพรุ่งนี้จากเดิมที่บอกว่าหยุดนั้นก็จะมีการโอนเพิ่มอีก หนึ่งแสน คนซึ่งในที่นี้มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่า หนึ่งแสน คนที่จะโอนนั้นเนี่ยนะครับเป็นบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะเป็นบัญชีของธนาคารกรุงไทย จะโอนวันพรุ่งนี้อีก หนึ่งแสน คนย้ำ หนึ่งแสน คน แล้วหลังจากวันแล้วหลังจากวันวันพรุ่งนี้เนี่ยวันถัดไปก็จะโอนอีกหนึ่งล้านคนนะครับก็จะโอนอีกหนึ่งล้านคน และถ้าโอนวัน วันพรุ่งนี้ หนึ่งแสน ถัดไปโอนอีกล้านหนึ่งก็เป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนก็จะขาดอีกหนึ่งล้านสามแสนคนที่จะไปโอนวันที่แปด นะครับเพื่อให้สัปดาห์หน้าเนี่ยสามารถโอนได้ทั้งหมดเนี่ยสองล้านสี่แสนคน โอนได้ทั้งหมดสองล้านสี่แสนคนบวกกับของเดิมที่คุณรวรณอ้างว่าโอนไปแล้วแปดล้านหกแสนคนก็จะเท่ากับว่าในสัปดาห์หน้าจะโอนครบ สิบเอ็ด ล้านคน จากยอดทั้งหมด สิบหก ล้าน เมื่อโอนไปแล้ว สิบเอ็ด ล้านในสัปดาห์หน้า ก็จะขาดอีก ห้า ล้านนะครับ ที่จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบต่อไป โดยสำหรับคนที่จะได้รับโอนเงินนะครับ สถานะจะเปลี่ยนว่าท่านได้รับสิทธิ์ และจะดำเนินการโอนเงินให้เร็วที่สุดนะฮะ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้รับอีก หนึ่งแสน คนนะ วันพรุ่งนี้รับอีก หนึ่งแสน คน วันอังวันอังคารวันหยุดอีก ไม่แน่ใจว่าจะโอนเหมือนกับ หนึ่งแสน คนหรือไม่ แต่ว่าวันที่เจ็ดเนี่ยจะโอนอีก หนึ่งล้านคน และวันที่แปดก็ปิดท้าย หนึ่งล้านสามแสน คนนะครับ เพื่อให้ทั้งหมดนั้น ครบถ้วนกระบวนความตามที่กระทรวงการคลังได้รับปากกับพี่น้องประชาชนว่า ต้นเดือนพฤษภาคมจะโอนให้ได้ สิบเอ็ด ล้านคนเป็นอย่างน้อย นะฮะ อันนี้คือจริงๆก็เป็นข่าวดีนะครับ เพราะว่า เพราะว่ากระทรวงการคลังพยายามที่จะเพิ่มช่องทาง นะ อีก หนึ่งแสน คนผ่านธนาคารกรุงไทยอะครับ พยายามจะเพิ่มช่องทางนอกเหนือจากการใช้ระบบ เอ ไอ ตามปกติที่เคยดำเนินการมาก่อนหน้านี้นะครับ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่นำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ ส่วนธนาคารอื่นๆก็โอนตามปกตินะครับ เพียงแต่ว่าช่องทางของกรุงไทยเนี่ยคือเพิ่มสปีด เพิ่มช่องทางตามที่ผมนำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ พอ พอนึกภาพตามออกนะครับ นะ เดี๋ยวผมดูข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมมี นะ ก็ แจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันมีอีกข้อมูลหนึ่ง เผื่อใครอยากทราบนะครับว่าเป็นยังไง เอ่อ พร้อมโอนอีกครั้ง แป๊บนะครับ คือมันก็ต้องรีบ เพราะว่านี่มันก็ ก็เดือนพฤษภาคมแล้ว ถ้าเป็นไปตามที่กระทรวงการคลังบอกนะครับ อ่า เดี๋ยวดูให้ชัดนะ ดูให้ชัดนะครับ คือโอนแน่ครับพรุ่งนี้ หนึ่งแสน คน คุณรวรนบอกนะ คือตอนนี้โอนไปแล้ว แปดล้านหก นะ บอกว่าสัปดาห์หน้าเหลืออีก สองล้านสี่ จะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ แปด พฤษภาคม โอนวันจันทร์ที่ สี่ พฤษภาคม หนึ่งแสน คน อังคารที่ ห้า พฤษภาคม แม้ว่าจะเป็นอังคารที่ห้าเนี่ยไม่ใช่วันหยุดนะฮะ ขอแก้ไข วันอังคารที่ห้าเนี่ย นะ อังคารที่ห้าโอนอีกล้านหนึ่ง นะ อ่า โอนอีกล้านหนึ่ง ที่เหลือก็จะไปโอนวันที่ แปด พฤษภาคม อ่า ชัดเจนแล้วครับคุณผู้ชมครับ ย้ำวันพรุ่งนี้โอน หนึ่งแสน คน นะ จากเดิมที่คิดว่าเป็นวันหยุดแล้วไม่โอน ก็โชคดีครับ ก็ยินดีครับที่กระทรวงการคลังไปแก้ไขระบบมาให้นะครับ พรุ่งนี้ หนึ่งแสน นะ พรุ่งนี้ หนึ่งแสน อังคาร หนึ่งล้าน นะหนึ่งล้านแล้วปิดท้ายที่วันที่แปดพฤษภาคมอีกล้านสาม นะล้านสามวันพุธครับวันหยุดนะวันพุธเป็นวันหยุดนะสัปดาห์หน้าโอนสองล้านสี่แสนจันทร์ อังคารและพฤหัส ก็จะครบสิบเอ็ดล้านส่วนที่เหลือจากนั้นอีกห้าล้านเดี๋ยวก็ไปตรวจสอบกันต่อนะฮะ คนที่จะได้รับการโอนเงินในสัปดาห์หน้าจะได้หมื่นหนึ่งเลยนะครับ จะได้ หนึ่งหมื่น บาทนะส่วนคนที่เคยได้งวดแรกของเดือนเมษายนนะ ท่านจะได้งวดที่สองของเดือนพฤษภาคมเนี่ยตรงกับวันที่ท่านได้รับเงินในเดือนเมษายนนะครับระบบถูกเซตหรือว่าถูกออกแบบให้มาเป็นแบบนั้น นะนี่คือข่าวดีนะข่าวด่วนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่าวันจันทร์ไม่โอนนะ วันจันทร์ไม่โอนแต่ล่าสุดเปลี่ยนมาแล้วครับบอกว่าวันจันทร์จะโอนนะ นี่ครับเป็น จำนวนเงินของ เอ่อภาษีพี่น้องประชาชนนั่นแหละแต่ต้องยอมรับนะครับว่าเงินที่จ่ายเพิ่มเติมรอบนี้เนี่ยเป็นเงินกู้นะเป็นเงินกู้ นะฮะเป็นเงินกู้ กู้มาทั้งหมดก็นั่นแหละครับหนึ่ง ประมาณหนึ่งล้านล้านบาทนะครับเอาเฉพาะในส่วนที่เป็นเงินกู้ ก็ไม่รู้นะครับว่าที่เร่งโอนเงินนั้นเพราะว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนและในขณะเดียวกันก็ มี ฝั่งของ อะไรนะคณะก้าวหน้าที่เขาทำแคมเปญ นะระดมทุนนะผ่านการเล่นดนตรีนะฮะล่าสุดเนี่ยแจ้งให้ทราบด้วยเผื่อคนรอเงินจากคณะก้าวหน้าด้วยนะครับคุณช่อออกมาบอกว่าตอนนี้ได้เงินไปแล้วประมาณ น่าจะเกินสี่ล้านนะที่คนบริจาคเข้าไปนะน่าจะเกินสี่ล้านแล้วก็กำลังเร่งนะ เร่งโอนให้กับคนที่ลงทะเบียน คุณช่อบอกว่าลงก่อนได้ก่อน ลงก่อนได้ก่อนไม่มีการตรวจสอบสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นอาจจะเป็นคนรวยก็ได้นะฮะอาจจะมีเป็นคนมีอันจะกินเนี่ยไปลงทะเบียนนะก็ ก็ไม่มีการตรวจไง เกิดว่ามีคนที่ พออยู่พอกินเนี่ยไปลงทะเบียนไม่มีการตรวจสอบก็จะได้เงิน สามพัน บาทนี้ไปด้วย นะครับก็ ไม่รู้ล่ะก็เป็นกติกาของคณะก้าวหน้าถ้าดูสี่ล้านสี่ล้านก็จะโอนได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คน นะคนละ สามพัน นะครับ ก็จะโอนได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คนนะคนละคนละ สามพัน พันสามร้อยสามสิบสาม คนผมคิดเป๊ะๆเลยนะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม คนโดยประมาณนะครับอันนั้นเป็นของคณะก้าวหน้าย้ำเขาบอกว่ากำลังเร่งโอนอยู่นะมาก่อนได้ก่อนไม่มีการตรวจสอบสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น นะอันนี้เป็นเงินของ คณะก้าวหน้าไม่ใช่เงินของคณะก้าวหน้าเขาใช้วิธีการระดมทุนให้คนบริจาคเข้ามาแล้วคณะก้าวหน้าก็เป็นคนจัดการ แจกเงินให้กับชาวบ้าน นะทั้งหมดก็ เมื่อกี้คุณช่อให้สัมภาษณ์บอกว่าน่าจะเกินนะเกินสี่ล้านบาทเกินสี่ล้านบาทนะครับ นะคือ ธนาคารอื่นมีโอนไหมคะโอนครับคุณผู้ชมครับอันนี้พูดเฉพาะช่องทางใหม่ นะช่องทางใหม่คือเขาเขาพยายามเพิ่มช่องทางนะธนาคารอื่นก็โอนตามปกติ นะ คืออย่างวันศุกร์เนี่ยคุณคุณรวรนบอกว่าปกติไม่โอนนะวันศุกร์วันหยุดเนี่ยวันศุกร์ที่ผ่านมาวันแรงงานนะครับแต่เขาไปใช้ระบบของกรุงไทยโอนเข้าบัญชีกรุงไทยเนี่ยนะครับได้ หนึ่งแสน คน นะครับส่วนธนาคารอื่นๆเนี่ยก็จะโอน วันพุธเฮ้ยไม่ใช่วันพุธ วันอังคารเออโอนวันอังคารหนึ่งล้านคนนะครับหนึ่งล้านคน นะ เอ่อนะคณะก้าวหน้า สามพัน บาทตอนนี้มีสี่ล้านสี่ล้านบาทก็จะได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าคน นะเชื่อว่าคนลงทะเบียนน่าจะเป็นล้านนะครับเพราะดูจากตอนไลฟ์สดก็ดีดูจากคอมเมนต์ก็ดีเนี่ยเยอะมาก นะเยอะมากแล้วก็เป็นเครื่องสะท้อนว่าตอนนี้คนไทยลำบากเรื่องเงินจริงๆนะครับส่วนวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่มีการคลายล็อกก็ระมัดระวังตัวเองนะครับออกไปข้างนอกก็สวมหน้ากากอนามัยวันนี้สบครายงานผู้ติดเชื้อสามคนไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับแต่มีข่าวที่จังหวัดยะลาว่ามีผู้ติดเชื้อสี่สิบคน อำเภอเดียวก็คือที่อำเภอยะหาเนี่ยติดเชื้อมากกว่ายี่สิบสามคนนะครับสบคบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่ง ตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งเป็นการตรวจเชิงรุกนะครับถ้าอำเภอเดียวเจอยี่สิบสามคนจริงเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับก็ดูเป็นตัวอย่างเลยแล้วก็ต้องระมัดระวังให้มากที่สุดในการใช้ชีวิตหลังการคลายล็อกนะคือถ้าคลายล็อกกันรอบนี้เนี่ยบวกไปอีกสิบสี่วันสถานการณ์ดีขึ้นหรือไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มหรือติดเชื้อไม่เกินหลักสิบก็จะคลายล็อกในระยะที่สอง สาม สี่ ในลำดับถัดไปก็บวกไปเรื่อยๆวันละสิบสี่ล้านคน นะครับ เฮ้ยวันละสิบสี่คนเดี๋ยวล้านเดี๋ยวคนเดี๋ยวอะไรแบบนี้ปนกันไปหมดแล้วเพราะวันนี้มาทำธุระข้างนอกนะฮะคุณผู้ชมครับก็อาจจะขาดตกบกพร่องในเรื่องของสมาธิไปบ้างแต่ แต่ก็พยายามเอาข่าวด่วนมานำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบเผื่อติดตามผมยุคลวิเศษสังอยู่นะฮะเผื่อติดตามอยู่ โอเคนะผมนำเรียน แบบนี้แล้วเดี๋ยวถ้าวัน แก้ไขช่องทางรับเงินจะได้รอบวันที่ห้าไหมคะเอ๊ะผมไม่แน่ใจนะฮะผมไม่แน่ใจแต่เขาบอกว่าเขาจะโอนให้ครบภายในสัปดาห์หน้านี่แหละ สิบเอ็ดล้านคน นะจากเดิมมีแปดล้านหกก็จะบวกไปอีกสองล้านสี่ นะฮะ นำเรียนให้ได้รับทราบแบบนี้นะพรุ่งนี้โอนนะพรุ่งนี้โอนจากเดิมที่บอกว่าไม่โอนนะครับแม้จะเป็นจำนวน หนึ่งแสน คนก็ตามแต่นะครับเดี๋ยวผมลาไปก่อนนะมีธุระต้องทำแล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าเหตุการณ์ที่น่าสนใจยังไงจะรีบแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งก็กดแจ้งเตือนไว้แล้วกันนะสวัสดีครับ